สิ่งเล็กๆเ,เ,เปลี่ยนคนขี้เรให้มีสเสน่ห์มากกว่าคนหน้าตาดีการใช้จิวิยาการให้อิสระแต่มัดหัวใจแน่นกว่าโซ่ครับทำให้คนต้องเชื่อทุกคำที่คุณพูดมีหลักการสามอย่างประโยคที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอิสระประโยคที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองถูกขังความคิดประโยคที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเท่ากับเราอีกแล้วยกตัวอย่างเช่นเขาเชื่อพ่อแม่ แต่ถ้าคุณต้องการใช้คำพูดทำให้เขาต้องเชื่อคุณคุณจะต้องพูดประโยคประมาณว่าฉันไม่บังคับนะก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงแต่คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าพ่อแม่ของคุณเนี่ยรักน้องสาวคุณมากกว่าคุณก็เห็นมาตลอดนี่คุณก็รู้แล้วนี่ว่าพ่อแม่ของคุณก็ไม่ได้ชอบฉันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะเนี่ยแล้วแต่คุณคุณจะตัดสินใจยังไงก็เรื่องของคุณอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนคิดเองครับ เอกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขาเป็นเป็นอิสระเพราะอะไรครับคุณพูดด้วยประโยคที่บอกว่าเนี่ยก็ก็แล้วแต่นะว่าว่าคุณจะคิดยังไงแต่คุณก็รู้อยู่แล้วนี่มันคืออะไรครับมันคือการนิยามไอดีนิตี้หรือตัวตนของเขาว่าเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วแล้วตามด้วยประโยคที่คุณต้องการให้เขาคิดครับมนุษย์จะเชื่อประโยคนี้ทันทีครับถ้าคํานําหน้าบอกว่าให้เขาฟรีอิสระในการคิดแต่คุณดันเป็นคนล็อกคาตอบเอาไว้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูค,คมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูค,คมเลยทำอ e ีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็น รหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเข้าดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึงบางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคอมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่า ความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้สเสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างสเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลางานวิจัยในปี2-0-1-0เนี่ยนะการศึกษาบว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มหน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้ สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้คุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูความรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคําแต่ละคําแต่ละคําแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีวิต นะครับเข้าใจอีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่นิวเคลียสแอคคมเบนครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุน้นตอมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคือยริงแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพต์ติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่9 9 0าสิบาทนะครับสิทธิทพ สิท่านแรกครับที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love underscore ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูควมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสเอคคซ์คมเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เลม่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i n e แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ